S Z สวัสดีค่ะ ครูแหวนนะคะ เราเคยคุยเรื่อง Final S ด้วยกันนะคะ แต่ที่จริงว่า Final S ก็มีสองเสียงนะคะ มีเสียง S แล้วก็เสียง Z Z ก็คล้ายๆกับภาษาไทยมีคำเป็นกับคำตาย ภาษาอังกฤษก็มีตัวอักษรที่มีเสียงและไม่มีเสียงนะคะ ถ้ามีเสียงแล้วก็เพิ่ม s final s ลงท้ายก็จะมีเสียง z นะคะ ลองดูนะคะคำว่า cats ตัว t ไม่มีเสียง แล้วก็เพิ่ม s ก็จะมีเสียง s นะคะ cats แต่คำว่า dogs ตัว g ก็มีเสียง เพิ่มตัว s แล้วก็จะมีเสียง z dogs cats dogs อีกตัวอย่างนะคะคำว่า walks walks ตัว k ก็ไม่มีเสียง แล้วเพิ่ม s จะมีเสียง s นะคะ walks แต่ว่าคำว่า runs runs ตัว n มีเสียง แล้วเพิ่มตัว s จะมีเสียง z runs runs อีกสองคำนะคะ videos videos ตัว o ก็มีเสียง เราเพิ่ม s มีเสียง z videos แล้วคำสุดท้ายมี cars cars ตัว r ก็มีเสียง เพิ่มตัว s ก็จะมีเสียง z cars ก็ลองคิดว่าคำศัพท์ที่รู้แล้ว ลองเพิ่ม s ในคำศัพท์นี้นะคะ เราจะมีเสียงอะไรบ้างนะคะ มีเสียง s หรือว่าเสียง z แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ See you again.